มา ไป จัดไปอย่ารอ
จัดไป
เอา
โอ้ย ขอบคุณครับ
เอ้ย จะไปคิดยาก ชีวิตเฮานั่นน่ะ มันบ่มีหยังดีดอก บอกซื่อๆ ซะ
มันดีได้กินเหล้าเนี่ยเนาะ
เออ ดีแต่อันเดียวนี่ล่ะ
ค่อยๆ หัวแล้วเนี่ย
ยังมี
ค่อยหัวแล้วเนี่ย
ยายวิก ยายวิก
ฮะ
คนข้างบ้าน ยายวิก
นั่งแล้วเนี่ยได้ปะ
ฮะ
นั่งแล้วเนี่ยได้ปะ
โอ้ย ข่อยบ่เอาดอก วงนี้มันบ่ต้องการผู้หญิงดอก วงนี้
เจ้าเป็นผู้หญิง เจ้าสิมานั่งนำผู้ชายได้จั่งใด ยายวิก
นั่งคราวเดียว นั่งคราวเดียว โอ้
เดี๋ยวข่อยถามเจ้าแหน่
ฮะ
ผู้ใดตั้งชื่อเจ้าให้ว่าชื่อวิกอะ
คันหัวบ่
อะละกูถามเนี่ย มึงก็บ่ฟังติ โอ้ย ไปไกลกูเลยนะ
อ้าว
เออ บ่ฟัง บ่ฟัง
ให้ข่อยนำจักโบกเนี่ย
ฮะ
ข่อยนำจักโบกเนี่ย
โอ้ย ข่อยเอาเงินซื้อเด้อเนี่ย ข่อยบ่ใช่มันขอเขากินซื่อๆ
มันสิเบิดนี่ มันแฮงเหลือหน่อยอยู่นี่
มานั่งใกล้นี่
เราจะมานั่งใกล้หลาย
เออ
นี่
ยายวิก ยายวิก
เมียเจ้าบ่เห็นดอก ให้ข่อยนั่งนำจักคราวเนี่ย
เอ้ย ไปไกลๆ แน่นะ อีเกียดังวิก ผู้ใดตั้งชื่อให้เจ้าชื่อวิกนี่ หึ
แม่หยัง
ผู้ใดตั้งชื่อให้เจ้าชื่อวิกอะ หึ
โอ้ บ่รู้ เกิดมาก็ได้ยินชื่อนี่โลด
บ่ ผู้ใดตั้งวะ
เอา คือเสียงเฮ็ดหยังกินแน่
โอ้ย มันบ่แม่นเวทีของแม่ญิงอยู่นี่
บ่เป็นเรื่อง
ผู้ชายเขาคุยกัน แต่ชื่อก็บ่เข้าหูเลย วิกวะนะเว้ย
เนี่ยนี่ก็จะมาฮ้อนแล้ว มันอย่ามาใกล้หลายเว้ย
อย่ามาใกล้ข่อยปานนั้น เจ้าไปไสเจ้าก็ไปซะ เจ้าอีไปหยัง เจ้าไป ไปไสก็ไป ไป
กินแน่
โอ้ย มันบ่แม่นแนว
กลับแน่
มันบ่แม่นแนวของแม่ญิง
เห็นบ่นี่ มันบ่ยังแล้วนี่
เออ มันสิเบิดแล้ว ยก ยก บ่ต้องไปสนใจ
จ่งไว้ถ่าจักหน่อยแน่ กินแน่
กินแน่จังไสเดี๋ยวนี้มาสั่งว่า
บอกกูได้แล้ว เจ้าเอา เอา มันสิได้เบิด
เออ เดี๋ยวอ้ายจัดการเอง บอก
นั่น นั่น นั่น
โอ้ สรุปกูบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ เจ้าอีไปได้ เจ้าก็ไปยาย
เจ้าคือกล้าปฏิเสธคนสวยวะ คันสวยคือคันหัวแท้วะ
สวย
ของบ่คือ
บ่ได้สาวหัวมา 3 ปีแล้ว
ไปบ้านเจ้าไป อย่ามาใกล้
ใกล้
อย่ามาล่อแหลแถวนี้ เสียโตนี่สิบอกไว้ก่อนนะ
บ่ย้าน
ของบ่คือเอ้ย บ่ได้สิแตกกูดอก ของพ่อเป็น โอ้ปะโถ เฮ้ย
ยังล่ะ
ยังล่ะ
เอายาย
เอายาย นี่ นี่ นี่แก้ว โอ้ เอายายนี่
บีบขายเราเด้ บีบขายเราเด้
จะมาจากอีหยัง
ยังเมื่อยบ่น่ะ
หาจับหาใบก็จะได้ด้วยเนี่ย
โอ้ มันบ่ได้ว่า
ข่อยบีบให้
บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ยายวิก เจ้าอีไปไส
ฮะ
คุยกันก่อน
นั่ง
นั่งคุยกันก่อน เจ้าอีไปไสเดี๋ยวนี้ ฮะ
ไปบ้านตัว
เฮาเพื่อนบ้านกันเด้ เฮาเพื่อนบ้านกัน
เต็มขวดปี้
ก็นั่นแหล้ว เต็มขวดปี้ลี่แล้ว
ข่อยบ่แม่น บ่ได้เครื่อง บ่ได้เครื่อง ไปบ้านดีกว่า
เดี๋ยวยายวิก เดี๋ยวรอก่อน ยายวิก
ไปไปนำ
ยายวิก เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ยาย เดี๋ยว เดี๋ยว คุยกันก่อน คุยกันก่อน
เฮ้ย